กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้บ่เตียงก็มาอยู่ทางบ้านนาเพกเนาะพี่น้องเนาะเมืองอัศพังทองแขวงสะหวันนะเขตคือเก่าพี่น้อง บ่เตียงเอาเงินมามอบให้น้องหมูพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาอัปเดตเบิ่งอาการของเลา คือเก่าเนาะก็เลยอ่าสิแวะหาเอื้อยจาพี่น้องเอ้ยพอดีบ่เตียง อันน่ะได้ซื้ออันน่ะพัดลมมาให้เลาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเลา อ่าบอกว่ามื้อนั้นร้อนนอนก็ร้อนบ่มี พัดลมว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอึ๊บนี่แหละบ่เตียงก็เลยซื้อมาให้เลา ของไทยอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อึ๊บอืม ไปอีโตนเลาพี่น้องเอ้ยเนาะคนบัดคน อ่าสีอวบๆหน่อยหนึ่ง <laughs> ว่าอ้วนก็ย้านเลาร้ายพี่น้องเอ้ยอ่าบัดขี้ร้อนแหน่จักหน่อยหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็เลยซื้อพัดลมมาให้เลาพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวเอาขึ้นไปให้เลาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็อ่าแนวกินแนวอยากพร้อม อึ๊บ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปไปไป อึ๊บ ไอ้จานี่ก็เป็นผู้มีพระคุณ คนหนึ่งอ่ากับน้องโมพี่น้องเอ้ยเนาะ จ๊ะเอ ทำอะไรจ๊ะ สบายดี อ่านึ่งข้าวบ่ อ๋อพี่น้องเอ้ย เป็นอะไรคือเห็นจมบ่ฮ้อน
ฮ้อน
อืม จัดแฟนใหม่ให้ได้มื้อนี้
โอ้ยขอบใจ
<laughs> โดย อ่าพี่น้อง
มีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้วบัดนี้
สบาย
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ยเห็นว่าฮ้อน ยังบ่มีอยู่บ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม หากันนึ่งข้าว
กินข้าวเสร็จแล้ว
ได้หยังกินแลงมื้อนี้
เราจะต้มหน่อไม้วะ
ต้มหน่อไม้
พอดีอ้ายเพิ่นเอาหน่อไม้มาให้จะมา
เอ อ โดยๆกับนี่แหละแนวกินแนวอยาก ต้มยำปลานิลกับอันอันนี้ไว้ให้ลูกเจ้าหน่อยเด้อข้าวต้มขนม อ่า
เพิ่นบ่อยู่
อ่ะหนีบไมค์หน่อยเอ้ย บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้ นี่ พี่น้องเอ้ย
เอาอีกแล้วอ่ะของเจ้าอ่ะเป็นแบบนี้ตลอด
ถิ่มของข้อยตลอด
บ่ได้แกล้งได้ล่ะ บ่ได้ไปใส่ หาก็แล้วเวียก
เอ่ อ
ตอนเที่ยง
เฮ็ดแหละ
เห็นแล้ว
อ๋อเฮ็ดต้นเฮ็ดหยังน่ะ
เมื่อเช้า โดย
เออสาธุได้บุญนำกัน อ่าพี่น้องเอ้ย
สาธุเอาบุญนำกัน เดี๋ยว
นอนกลางคืนมันบ่ร้อนแล้วมีพัดลมเนาะ
ฮ้อนอยู่
อ๋อใครในแต่อยู่นอกอันนี้เนาะ
เรื่องธรรมดา โดย
อ่าฝนสาดบ่ฝนตก
ถ้าฝนตกก็สาดคือกัน้
โอ โดยพี่น้องเอ้ย อืมกลางเว้นนี่ก็อยู่ได้อยู่บ่เอ่ยช่วงสิร้อนแท้
ได้ฮ้อนแต่ก็อยู่
เออเจ้า ปลั๊กเปิกมีอยู่บ่
มีนี่นั่น มีมีอยู่นี่
อ๋อลองลองเบิ่งดูหั่น
มีเป็นได ลองบ่
ลองอ้าวลองแล้วมันมันบ่ปิ้นเฮ็ดได้เขาสิได้ไปเอาไปคืนเพิ่นเนาะ
บ่ถ้าแกะแล้วเพิ่นสิคืนให้บ่
ฮะ ได้ถุงมันซื่อๆอ่า
ข้อยย้านเพิ่นบ่คืนให้ได้มันบ่เป็นละแกะถุงแล้ว
บ่เป็นหยัง โอ้ของไทยยังดีแล้วอุตส่าห์เอาของไทยมา
โอ้ยขอบใจหลายๆ
อ่า
มีแฟนแล้ว
เอ้ยจ๋ามีแฟนแล้วพี่น้องไอ้บาทที่นี่
<chuckles>
เฮ้อๆ
เออ
มาบ้านน้ำมือก็ได้แฟนแหละ
แหละ
โอ้บ่ได้เลยเอ้ยเฮาก็คำบ่มีพัดลมนี่ ตายแล้วแท้ๆอ้ายพี่น้องอย่างน้อยก็มีพัดลมเป่าก็ใครอยู่
ต้องอยู่ให้ได้อะ
ยังพอ
ต้องอยู่ให้ได้
อืมเอาจะพอแกะเบิดกว่า
อ้าว
แกะแต่เทิงๆมันก็ได้แหละเทื่อมัน
<chuckles> เจ้าบอกว่าแกะให้หมดว่ะ
เทื่อมันบ่ปิ้นได้ซั่นน่ะ
บอก
อา ลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เป็นอยู่ดอก
อ่าพอดีกระชัดรัด
กะทัดรัด
บ่ได้เอาใหญ่ปานใดบ่เตียงก็บ่มีเงินแน่ไส
ใส่
ปลั๊กมันเป็นน้ำปลั๊กเจ้าพู้น
ปลั๊กบ่
อันเด้อันเด้เป็นน้ำปลั๊กเจ้า เออ โอ
อ้าว
้เย็นจ้วยๆบัดนี้
เย็นช่วยๆเดินนะบ่
เออคืออะไรแบบนี้ คักๆๆๆๆ
ได้บ่
<laughs> อา อา ยังพอไคนี่ได้พัดลมเป่านี่ก็พอนอนหลับแหน่พี่น้องเอ้ย อ่าซั้นน่ะบ่ไหว
บ่ไหวคือกัน
อืม นอนบ่ได้มันร้อนนี่อากาศอบอ้าวบัดนี้ฝนตกไคอยู่
อืมฮ้อนคือกันแต่ก็ต้องอยู่ให้ได้
โดย อืมบ่เคยลืมเลยบัดนี้เนาะ อ่าอยู่พุ่นอยู่พุ่นนอนห้องพัดลมบ่หรือห้องแอร์ ห้องแอร์ป๊อ
เพราะว่าห้องอันน้อยๆเอง ห้องบ่ได้ใหญ่นะ
อา อา
แล้วก็มันต่ำมันบ่มีหน้าต่างหั้นนะเพิ่นก็เลยติดแอร์ให้
ติดแอร์พร้อม อืมพี่น้องเจ้านายเจ้าก็ใจดีดีเนาะ
อืม
อ่า
ใจดีนะ
ติดแอร์ให้อย่างดีพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอดน้ำใจเพิ่นเพิ่นโทรตามอยู่บ่สิมาบ้าน
บ่ได้โทร
บ่ได้โทร
โดย
เออ
ว่าจะโทรบอกเพิ่นอยู่ว่าจะลงวันจันทร์
อาๆๆ
ของตอนแรกว่าคุยกันว่าลงวันนี้เนาะ
อืมๆๆ
เออยังไม่ได้โทรบอก
ลงวันจันทร์ก็บ่เฮิงปานใดเดะมื้อนี้ก็วันเท่าใดวันศุกร์แหละ
โดย
เสาร์อาทิตย์ยังเหลืออีกสองมื้ออะวันจันทร์ก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อืมไปตอนจักโมงคิดว่าเอื้อย
ได้แปดเก้าโมงอะ
แปดเก้าโมงเช้านี่ไปกลางเว็นเลยบ่
โดย โดย
ป๊าดโธ่ ไปฮอดพู้นจักโมงบัดนี้
แล้วแต่เรานั่งรถว่าเรานั่งรถเที่ยงหรือนั่งรถบ่าย
อื
ถ้านั่งรถกลางคืนก็
ม
วันจันทร์ถึงประมาณแปดโมงเช้าแบบนี้นะ
อืม อืมอืม พอถ้าแต่เก่าบ่เตียงเคยไปไปไทยนี่ เฮาสิมักนั่งรถตอนแลง
แม่น
ตอนสี่ห้าห้าโมงแลงนี่ไปฮอดพู้นนี่มันเป็นตอนเช้าอะนะอ๋อ
โดย
ตีสี่ตีห้าประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อ๋อไปฮอดปกติก็ได้ อืมแต่ว่า อันนี้สิไปตอนเช้านี่ไปฮอดตอนแลงเนาะ อืม
อาจจะพากันนั่งรถตอนเที่ยงไปตอนกลางเว็น
ไปกับไผแหน่มีคนไปนำอยู่บ่
ไปกับน้องสาว
อืม อือๆๆๆๆ
ไปกันสองคน
อืม ไปรถหยังน่ะไผมีรถหยังไป
น่าจะรถไปฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
นี่แหล้วบ้านเรา
เอารถสองแถวนี่แหละจ้างเขาเจ้าไป
อ๋อ
รถสองแถวไป
ในบ้านนี่บ่หรือว่า
ข้างทางพุ่น
ออกไปทางพู้นอีก
โดย
ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ยตอนเช้าตั่วเพิ่นไปรถจั่งซี้
ตอนเช้า
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อา ต้องออกแต่เช้าแต่เช้าอีกเดะ คันแล้วบ่ทันเพิ่น อืม คือบ่ไปตอนแลงเอ้าจั่งฮอดพู้นตั้งตอนเช้า ไปนั่งท่าอยู่พู้นบ่
นั่งถ่ายพุ่น
ป๊าดโธ่เพื่อรถสิออก
โดย
ไปตอนแลงๆก็ได้ตอนแบบจักบ่ายสามโมงประมาณนี้ก็ได้
ย้านบ่มีรถหั้นน่ะ
บ่มีรถไป
โดย
อ๋อ ให้เราไปส่งบ่
บ่เป็นหยัง
ห้าพันไป
นั่น ห้าพันห้าบาทยังบ่มีเลยตอนนี้นะอยากได้ห้าพัน
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมเจ้าก็ได้เนาะ
เอาว่าบ่บ่จับเจือเราจั่งรู้ว่าถ้าเจ้าสิไปตอนแลงนะเราไปส่งได้
ตอนแลงย้านบ่ได้เพราะว่าน้องเพิ่นต้อง
ตอนตอนหยังไปได้ประมาณจักเที่ยงบ่
เที่ยงได้อยู่
เออเที่ยงน่ะไปได้เราได้
จะไปส่งบ่
เขาเขาเขาว่าตอนเช้าเป็นหยังจั่งบ่ได้ว่าติเรานอนทันได้ตื่นเจ้าก็รู้อยู่เออ
เออ อืม ไปตอนเที่ยงได้
อ่าถ้าหลังสิบเอ็ดโมงไปแล้วนะเราไปส่งได้
เออ
อืมเราก็เดี๋ยวเราสิไปส่งเด้อซะเด้อ
โดย
เพราะว่าอยากอยากอยากตอบแทนเจ้านี่คือว่าเจ้าก็มีน้ำใจนะสละมาน้ำน้องน้ำนุ่ง
โดย
อ่าก็บ่บ่แม่นปัญหาปานใดดอกพี่น้องลงไปส่งใกล้ๆนี่เนาะ อ่าให้จักสี่ห้าพันบาทก็ได้ดอก
เดี๋ยวไปทำงานเก็บเงินสักสองสามปีก่อนติดหนี้ไว้
ไม่ใช่ เออเซ็นไว้บ่
โดย ข้อยก็ว่าจะขอค่ารถกับเจ้าเจ้ายังมาได้แล้วข้อย
ผ่านครับขอค่ารถอีกโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออเมื่อหาเมื่อหาขายเยาะเข้าขายกันเด้อซั่นน่ะพี่น้องค่ารถเท่าไหร่ค่ารถทัวร์เดี๋ยวนี้
หกร้อยบ่ข้อยก็ยังไม่ได้นั่งเนาะไม่ได้นั่งสี่ห้าปี
อืมยังหกร้อยอยู่เนาะ
โดย
ตั้งแต่ข้าวบ่เตียงไปแต่ก่อนก็ วี ไอ พี นี่เท่าไหร่เจ็ดร้อยปลายบ่ อ่าแต่ว่าปหนึ่งนี่ห้าร้อยปลายห้าหกร้อยน่ะประมาณนี้
ประมาณนั้นล่ะ
อืมอืมตีใส่พันหนึ่งเนาะค่าจ้ำด้านจ้ำหยังพี่น้องประมาณนี้แหละราวๆราวๆพันหนึ่งอืม
โดย ประมาณนั้น
<sighs> เดี๋ยวมาขายเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำก่อนเด้อเอ้ยเด้ออ่าพอได้ส่งค่ารถฮะสุกแล้วได
ข้าวสุกแล้วบ่ ข้าวสุกแล้วบ่เอ้ย
บ้านเราสุกแล้วไดถ้าอยู่หึงนี่สิให้ไป ช่วยเกี่ยวข้าวอยู่ได้นี่ได
เสียดายเนาะ
อา สุกแล้วเหลืองบ่แล้วนาเราน่ะ
อืม
อ่าพี่น้องย้านแต่ฝนตกอยู่นี่ครับฝนบ่ตกอีกก็สามสี่ห้ามื้อนี่ก็เกี่ยวแล้ว อืม
นี่นาหากะเพาะ
อืมบ่ท่าเอาข้าวไหม้ไปกินกันบ่
บ่ได้แล้ว ถ้าบ่มาหึงก็
<laughs>
ก็จะท่าอยู่นะมันเพิ่น
อืมสิฮอดเดือนแล้วเดะบ่แล้วเนาะ
โดย
มาวันที่สิบสามเนาะมื้อนี้วันที่หกแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
เพื่อเจ้าสิไปอีกอ่าวันที่วันจันทร์นี่วันที่เท่าใดก็ ถึงวันที่เท่าใดก็เบิ่ง
วันจันทร์ถึงวันที่เก้า
วันที่เก้าป๊าพี่น้องเอ้ยพอดีเกือบเดือนหนึ่งเกือบ
ไปถึงก็วันที่สิบกับเดือนหนึ่งเลยหลายเดือนหนึ่งเลย
อืม เดือนหนึ่งเกือบเดือนหนึ่ง
โดย
ตีใส่เดือนหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย อ่าก็ยอมรับ
หนึ่งเดือน
ลงไปนี่ก็เพิ่นบ่ได้หักเงินบ่
บ่ฮักอะ
คือดีแท้เนาะ บ่เตียงเคยเห็นน้องน้องลูกเอื้อยลูกน้องเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดงานบ้าน เพิ่นบ่ฮักเนาะไปสิบมื้อหรืออาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็บ่ฮักเด้พี่น้อง
บ่ฮักโดย
ถ้าเราเฮ็ดงานโรงงอกโรงงานนี่เพิ่นฮักเดะเฮ็ดแนวอื่นนี่ฮัก
ฮักได้วันหนึ่งเพิ่นก็ฮัก
เออเฮ็ดงานร้านอาหงอาหารนี่ฮักพี่น้องเอ้ย
โดย ฮัก
แต่ว่านี่ยอมรับน้ำใจเพิ่นอืมฝากขอบมุกขอบใจเพิ่นแหน่เด้อ เจ้านายเจ้าก็ได้พี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นเบิ่งคลิปนี่ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ
ได้ บอกเพิ่นแล้วล่ะ วันนั้นบ่าวตุลกับบ่าวจันทร์ก็ได้สวัสดีเพิ่นแล้ว
ฮะ
วันนั้นที่เรากลับน่ะเด้ข้อยคุยโทรศัพท์อยู่
สวัสดีทางใดน่ะ บ่ อ้าวข้อยคือบ่เห็น
เอาเจ้าเข้าไปซื้อกับซื้อของในห้าง
อ๋อข้อยไปซื้อเครื่อง
ตอนนั้นแหละ แม่น
อืมๆๆๆๆเพิ่นโทรมาบ่
ข้อยโทรไปบอกเพิ่น
อืม อ๋อโทร โดยโดยโดยเอ้าฝากสบายดีเพิ่นแหน่เพิ่นก็ติดตามคลิปอยู่เนาะ
ติดตามอยู่
อืมขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีน้ำใจ อ่าถือว่าเพิ่นก็ได้บุญไปในโตเดะนะ
โดย
อ่าเพิ่นเพิ่นสละเวลาให้เจ้ามาเจ้าก็มาช่วยน้องหมู่ ต่างคนก็ต่างได้บุญผลพวงกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆอ่ะบ่เตียงก็บ่มีหยังตอบแทน ทางเอื้อยเพิ่นก็ สิขออ่าไปส่งก็แล้วกันเนาะมื้อนั้นพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
อ่า แต่ว่าตอนหลังสิบเอ็ดโมงไปแล้วหาหาเที่ยงนะตอนเที่ยงนี่ได้
ได้ได้
<laughs> ถ้าเจ็ดแปดโมงนี่สิยอม
เก็บอาจจะไปแต่เช้า
<laughs> พี่น้องเอ้ย เออไปเช้าก็คือเก่าหั้นแหละ
ไปเช้าคือเก่า
รถยังบ่ออกดอกอืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืมต้องนั่งรอรถอีก อืมไปสิฮอดไวอยู่อันเอื้อยจ๋าพี่น้องเอ้ยเพิ่นลงดอนเมืองเนาะ อ่าเพราะว่าบางคนก็ต้องไปลงอยู่หมอชิตพู้ไกล
โดย
อ่าลงอยู่ดอนเมืองนี่ฮอดก่อนหมู่
ลงดอนเมือง นั่งรถเข้าบ้านประมาณ
อื ม
สาวนาที
อื
รถบ่ติดก็สิบห้านาทีก็ถึง
ม อื
อืม
อๆๆๆๆ โอเคพี่น้องเอ้ยก็อ่าเอาโอ้ยใจหายเด้เนาะเอ้ยเนาะ
ใจหายคือกัน
อ่าใจหายว่ำๆเด้ พี่น้องเอ้ย อ่าอยู่นำกันถึงก็ ซ้ำพี่ซ้ำน้องกันแท้ๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ยอ่าเฮาก็อยู่นำกัน
โดย
ก็จะอยู่โรงพยาบาลพู้นเป็นเดือนน่ะเนาะกระดอกก็แก๊กกระดอกก็แก๊กก็เว้าหยอกเว้าหัวเรา
เป็นเดือนละแล้วก็แก๊กอยู่
อ่าทางบ่าวจันดอกมักมักแซวเราดุอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> สมปีแล้วก็เออพี่น้องเอ้ย เอาเอาบ่เป็นหยังแต่ว่าได้บ่เตียงมีโอกาสลงไปทางพุ่นอีกก็สิแวะไปดินนำ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย เฮ้ยยังทันได้กินสีมือไอ้จ่าเท่านี้นี่เนาะมานี่
บ่ทันได้กินแล้ว
อ่า อืมลาบหมูมื้อนั้นก็บ่แม่นว่ะ
บ่แม่นน้องสาวทำ
อ่า พี่น้องเอ้ยมื้อหน้าก่อนมื้อหน้ายังอีกสองสามมื้ออยู่
มื้ออื่นก็มื้ออื่นก็บ่ว่างนี่
เออ เจ้าบ่ว่างบ่
มื้ออื่นว่าจะพากันไปพู้นไปวัดไปไหว้วัดอิหยังนะทางไปพู้น บ้านดอนปลาไหลบ้านนาไหล
อื ม อืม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  อืม เอาพี่น้อง แถวแถวแถวนี้มีอยู่บ่บ้านปลาไหล
บ้านปลาไหล ทางวัดนะ ทางไปดงกิโล
แม่นบ่บ้านปลาไหลบ่
โดยโดย
อ๋อ
บ้านปลาไหล
บ้านปลาไหล พอบ่เตียงถามเพื่อ ตามหาพ่อบ่ตูนเด้
อ๋อพ่อบ่ตูนอันนี้เรื่องอันนี้
อืม อืม
เป็นเรื่องจริงบ่
เรื่องจริงนะเอ้ยบ่ได้เว้าโยกบ่ได้บ่ได้แซวกันลิ้นได้
อ๋อคิดว่าแซวกันลิ้นอืม
คือพ่อนั่นแม่เลาสอนว่าไปเป็นทหาร แล้วไปแล้วไปแล้วหายเลยหั้นน่ะ
ไปแล้วหายไปเลย
บ่ได้มาตั้งแต่บ่ตูนยังน้อยๆพู้นบัดนี้นั่น คือได้ยินแว่วๆมาในหูลาวแต่มันยังพ่อเลายังมีชีวิตอยู่หั้นน่ะแต่ว่า
อ๋อ
อ่า
แต่ก็บ่ได้ตามหาบ่
แม่น
อ๋อ
จักเรื่องจริงหรือเรื่องปลอมหั้นน่ะเราก็ต้องตามไปสืบเบิ่งฮอดบ้านอืม
อือๆๆ
แต่จำได้แต่ว่าบ้านปลาไหล
อ๋อ
ใกล้บ้านนากุจานว่าซั่นแถวๆนากุจาน นากุจานอาจจะพรพี่เนาะ
นักวิจารณ์ก็ขึ้นทางนั้นนะนักวิจารณ์
อื ม อืมพังเบิ่งพังเบิ่งพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าเราสิเจออยู่บ่ พ่อเราบ่ตูนก็ได้ เอาใจช่วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาใจช่วยเราข้อยก็คิดว่าแซวกับเราลิ้นว่านั่นคิดว่าแซวกันลิ้นเฉยๆ
แม่นแม่น อืม บ่ได้เรื่องจริงเรื่องจริงแล้วก็
โอ้
คำที่เว้าแล้วกำพร้าพ่อมาตั้งแต่น้อยบ่เห็นพ่อเลยอยู่แต่กับแม่
โอ้ โดย
อีตนอยู่ชีวิตเราก็ได้พี่น้องเอ้ย
อืม เหมือนกับพ่อข้อยเนาะบัดเวลาไปแล้วไปเลย
อื
ไปแบบบ่ลา
ม คือกันเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย
ไปแบบบ่รู้สาเหตุแนวใด
เจ้าก็แบบเดียวกับน้องหมูก็คือกันเนาะพ่อก็
โดย คือกัน
อืมไปบ่อมๆเหลือแต่แม่พี่น้องเอ้ยเอ้ยจ๋ากับน้องหมูก็แบบเดียวกันเลย
โดย ข้อยพ่อข้อยไปตอนข้อยประมาณเก้าขวบสิบขวบนี่แหละสิบปีเก้าปีสิบปี
อื ม
แต่ถ้าเพิ่น
อันพ่อจากเจ้าไปหั้นประมาณโอ้
โดย
เออๆๆๆบ่กลับเลยอีก
ไปแล้วบ่กลับมาเลยนะ
โอ
บ่ฮู้ด้วยว่าเพิ่นบ่ฮู้ด้วยบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปอยู่ไส
้ โดยโดยโดย
บัดรู้ข่าวอีกทีก็ บอกว่าตายไปแล้ว
อืมเพิ่นเว้าหั้น
โดย
เออ
แต่บ่ฮู้ว่าตายจริงตายปลอม
เราก็บ่บ่บ่จักเนาะบ่มั่นใจพี่น้องเอ้ย
อืมบ่จักบ่เห็น
อืม เอาๆซะพี่น้องเอ้ยสู้ๆต่อไปเนาะ
โดย
เออมื้ออื่นนี่แม่นบ่ว่าง
มื้ออื่นว่าจะพากันไปพู้นว่าตอนเช้า แต่กลับมาตอนบ่ายๆ
เอ้ยตอน ตอนบ่ายจะว่างอยู่ดอกเพราะว่าบ่แน่บางเทื่ออาจจะบ่ตูนอาจจะมาอยู่นะมื้ออื่นนะ
โดย ตอนบ่ายจะกลับ เออ
อ่าบ่ตูนเลาก็อยากมาบ่ได้มาแต่มาแล้วบ่ได้มาเยี่ยมเลย
เพิ่นบ่ว่างเนาะ
อืม แม่นพี่น้องเอ้ยบางเทื่อเดี๋ยวสิโทรหาน้องหมูดอกซั้นน่ะเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิโทรถามน้องหมู
ได้ โทรหาข้อยก็ได้ข้อยก็มีเน็ตถ้าจะโทร
มีแล้ว
มีแล้ว
มีแล้วบ่บัดนี้เออเอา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 
ได้โทรหาเจ้านายอยู่
โดยโดย
ได้เติมโดย
เออ ไปซั้นเอ้ยมันค่ำมันมืดแล้วแล้วจั่งว่ากันเนาะ
ได้ได้ได้ ได้เลย
เออกลับก่อนบาดนี้
โดย
เออหากินข้าวกินน้ำกินแลงซะไปไสเบิดแหละพอทั้งแม่ทั้งหยังคือเงียบแท้
ไปก็ บ่ฮู้ไปไสสองทางสอ้งหลานนั่นน่ะ
โอ ยเนาะ เออๆๆๆ
เขาพากันไปเที่ยวไปลิ้นเขา
โด ย ไปกลับก่อนเด้อเอ้ยเด้อ
สบาย
โดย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 พี่น้องเอ้ย
ขอบใจหลายๆที่เอาแฟนมาให้
เออแฟนใหม่มาให้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้แฟนใหม่แล้วบัดทีนี้เห็นว่าจุ่มบ่ฮ้อนหั้นนะพี่น้องเอ้ย ว่าคือสิคือกับบ่เตียงบ่เตียงก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ยถ้าว่า มันฮ้อนนี่ถ้าหนาวนี่ทนได้อยู่แต่ฮ้อนนี่มันบ่ไหวปวดหัวปวดหยังเขาโลด เออเย็นจ้วยๆแล้วบัดนี้เย็นแต่หนาวไปแลงนี่ตุ้มผ้าได้พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าเพราะว่าเพราะว่าอยู่บ้านบ้านนอกบ้านนาเรานี่ตอนตอนสิดึกๆนี่มันเย็นเดะอากาศเย็นพี่น้องเอ้ยตอนแลงๆนี่ร้อนอยู่แต่ตอนดึกนี่มันเย็น
ฮ้อนก็ยังตุ้มนะผ้ายัง
<sighs> ไปซะกลับก่อนเด้อเด้อโดยโดยไปพี่น้องเอ้ย
ขับรถดีๆ
โดย <laughs> โอ้ยังได้ควันกรุบอยู่บัดนี้ อืม พี่น้องเอ้ยนี่แหละบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเราพี่น้องตอนค่อยค่ำลงแลง โอ้โธ่โอ้ยเป็นโทษไอ้จ่าเลยลืมมาปูนมาให้เรา อืม เหยียบมันนี่แล้วแตกเบิด <laughs> ฮะ
บอกใหม่เด้อ
เป็นน้ำเจ้าหั่นแหละ น้ำหนักน้ำหนักเจ้าเกินโพด
ว้าวันนั้นเขาไม่ได้ขึ้นรถ
เอาแม่นใช่บ่โอ้ยเนาะว่าสิโทษเราก็บ่ได้ดอกบัดนี้เราบ่ได้ขี่นำ เอาเอาเอาเดี๋ยวมื้อหน้าสิซื้อมาให้พี่น้องเอ้ย <sighs> โดย ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอตัวเดินทางกลับก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เบิดทุกผู้ทุกคนพ่อแม่พี่น้อง ป้องปายนะมื้อนี้ก็อยู่เพื่อนเอ้ยจ๋าคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็จังว่ากันไปตามหาญาติพี่น้องบ่แม่นญาติพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ยพ่อบ่ตูนเดี๋ยวมาลุ้นมาชมนำกันว่าสิเจอหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยบาดที่นี่ ใจหายบ่ำๆแล้วก็สิไปไทยในวันจันทร์นี่พี่น้องเอ้ยตรงกับวันที่เก้า นะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาสำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วสำบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนบ๊ายบายพี่น้อง